มันเป็น Good morning ช่วย
ครับ
Good morning madam
ว่า บ้านน้องเซบี้ครับผม
ยาบาโอเค madam
สวัสดีครับ
ตามมาตามมา madam
สวัสดี เดี๋ยวนี้ยังนี่ ฮะ จังมาลองเนี่ย มา เป็นยังไง เฮ้ย เอ้า เอ้า ว้าฮะ ว้า นี่เออ โอ้ยหัวเราะจนซักอ่ะ เดี๋ยวมาเล่นทำไม เดี๋ยวมาเล่นด้วยเลยมาเล่นด้วย วันนี้พามาเรียน บ้านเซบีครับพี่น้อง อันนี้คอไก่เพิ่นครับ
ถามหาหลายนะครับที่พาเพิ่นมาพามาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งบ้านเซบีนะครับพี่น้อง
น้ำบอกพ่อเพิ่น
หาลูก นี่พี่แม่นพ่อไว้จ้ะครับ นี่พี่น้องนี่ครับเด้อ
ดิงโก้ดีโม
สิพาเขามาหาลูกชายนะครับได้มีคนถามหา พอดีมื้อนี้
ครับเดี๋ยว
พักของผมนะครับผมสิพามาเบิ่งนะครับ
มาเรียนมาเยี่ยมกับน้องเซบีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซบี
เซบินะ
ฮะ
เซบี
ไก่
อยู่ Hello.
Hello.
Good morning. Good morning. Hi.
What your name?
Banana.
เจ้าซื้อหยัง
Gures.
ฮะ
Gures.
กูเรต
Yeah. Yeah, your
เออ
father Sebi.
นี่พ่อเซบีครับผม
Yeah, tamam tamam tamam.
Nice to meet you.
Okay.
Nice to meet you, nice to meet you.
Yeah.
And Dimu.
Hi.
Dimu. And Dingo. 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 Yeah.
อืม
นะครับพี่น้อง
นี่
Yeah, you.
เอาของหวาน food
Mm.
like and ยังก็ของหวานคือยังก็
Sweet.
Sweet
Yeah.
ขนมหวานไหมขนม
Yeah, what's that father do job?
Yeah.
What's your job? Your job, yeah. Shoulder. No shoulder.
No.
อ๋อ
Oh, yeah. Okay. And
เพิ่นเจ็บท้อง หายยัง
What is your family job?
Yo.
What is your family is job?
ครับเพิ่นกำลังจะเฮ็ดบ้านเพิ่มเติมครับนี่ เพิ่นเจ็บไหม
And
นี่วิสกิต
Whiskey.
เนี่ย แชร์ family นะ
Yeah.
เอ้ย
okay.
ไปหาเซบี้
Your family and your family
Yeah.
nine
Nine.
nine. โอ้นี่ดู
เพิ่นมีลูกอยู่เก้าคน
Children
Yeah.
nine nine
Nine nine.
and the girl, the boy, the boy, the boy.
มาหากับบ่อยู่บ้านซ้ำ บักหลาน้อยเซบี้ก็ได้ เอ้า บ่เป็นหยังครับ
บ่เห็นเลยอยู่บ่เห็น
นี่ครับเป็น อันนี้ก็จะเป็น
ต้องไปซื้อของเนี่ย
ต้นตาล ไปซื้อของบ่ อันนี้ก็พริกครับพริกขี้หนู แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รดน้ำเบิ่งน่ะเหี่ยวหมดล่ะ นี่นะครับเพื่อนเพิ่นก็อยู่กันจังซี่ครับพี่น้อง เป็น ต้นหญ้าได้ครับนี่ ก็จัง กระต๊อบซุ่มบ้านเฮานี่แหละ นี่ครับผมเคยสงสัยว่านี่ว่าเป็นศาลพระภูมินะครับนี่บ่แม่นเด้ครับพี่น้อง อันนี้คือคอกไก่เพิ่นนะครับนี่ เห็นว่ามีแต่ขี้ไก่ เนี่ยผมเบิ่งที่แรกว่าเป็นศาลพระภูมิมันบ่แม่นนะครับเป็นคอกไก่เพิ่นครับ นี่ครับเพื่อนเพิ่นครับพี่น้องครับ นี่คือวิถีชีวิตของพี่น้อง ในพื้นที่ชนบทเซาท์ซูดานนะครับ ส่วนมากเพิ่นก็สิอยู่กันจังซี่ครับอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับอยู่ นี่ครับบ้านเฮือนเพิ่นก็เป็นจังซี่ครับ หม่องนี้ก็เป็นหม่อง จุดเช็คที่อยู่ตรงข้ามกับค่ายนะครับก็คือเฮามีการปฏิสัมพันธ์กับเพิ่นดีนะครับเพิ่นก็เป็นมิตรกับเฮาดีนะครับเฮาก็เลยสามารถมาถ่ายวิดีโอมาเล่นมาหัวนำเพิ่นได้ นะครับถ้าเป็นพื้นที่อื่นก็ผมก็บ่แน่ใจนะครับว่า สิเป็นคือหม่องนี้บ่ครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามนะครับอันใดบ่ดีก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับสิได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ความมุ่งหมายก็คือเก่าครับผม ต้องการสิเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศในพื้นที่ไปฝากนะครับให้ได้หลายที่สุดครับก็ บ่ได้เฮ็ดเป็นมืออาชีพครับพี่น้องครับอันใดที่มัน พี่น้องอยากเห็นอยากเบิ่งอยากให้ปรับปรุงแก้ไขหม่องใดก็ คอมเมนต์มาบอกครับเหลืออีกแค่บ่กี่มื้อแล้วผมก็สิกลับเมืองหลวงครับพี่น้อง นี่ วันพฤหัสวันศุกร์นี่นะครับผมกลับเข้าเมืองจูบาแล้วก็ อาจจะบ่ได้เห็นบรรยากาศจังซี่อีกนะครับ ก็ประมาณเดือน2เดือนนะครับอาจจะได้ออกมาอีก กับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิย้ายฐานไปขยับไปอีกบ่นะครับก็บ่ฮู้ว่าประชาชนทางพุ่นเป็นจังไดนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง อันนี้ก็เป็น
อยู่โบสถ์บ่ยังเนาะ
เวลากลางเว้นครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลากลางเว้นเดียดจะคักครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่ใส่หมวก ว่าสิบ่ใส่หมวกอะ จักสิว่าจังได๋ดอกคิดว่ามันบ่แดดก็เลยบ่ใส่ สรุปมันก็แดดนะครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน Facebook หรือว่าในช่อง YouTube นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อพี่น้องครับน่ะคือสิแม่นเพิ่นแล้วนะ ย่างมาแล้วนะ แม่นครับเบิ่งทางย่างนั่น เซบี้เซบี้ มามามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ขนมมากินอีกต่างหาก เจอกันครั้งแรกทำไงสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เซบี้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีสวยๆดิ
สวัสดีครับ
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 เนี่ยสวัสดีครับ
แล้วมันจะได้เลย
Cinco.
<laughs>
Mother.
มาเจอแล้วมาเจอแล้ว
Mother.
เพิ่นไปซื้อขนมครับเพิ่นพากันไปซื้อขนมย่างน้ำหาเพิ่นเมื่อกี้ครับมาพอกันละ นี่คือหมู่พวกเพิ่นนะครับแต่ว่าพี่น้องมันก็อยู่เฮือนครับพี่น้อง
Mother, mother, mother.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศภาพรวมไปฝากพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โต